กูเป็นอะไรวะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องวัยรุ่น Roblox กันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมช่องเดียร์โซทูกับ map ที่มีชื่อว่า
My restaurant.
ร้านอาหารของฉัน
ตามนั้นเลยนะผม map restaurant อะไรคอเลคอเลตเตอร์อะไรสักอย่างนะเออประมาณนั้นนะ ก็เป็นแบบเกี่ยวกับร้านอาหารนะผมเรารับบทเป็นเจ้าของร้านอาหารหรือว่าเชฟก็ได้นะครับผมนะเนาะ ก็แบบนี้ครับก็เป็นแนวอะไรไม่รู้นะครับ ก็ประมาณนั้นเออนะครับ ก็มีอันนี้ด้วยนะ ยึด ยึดซัมฮัตเตอร์อะไรสักอย่างอ่านไม่ออกช่างแม่งครับ ก็อะไรไม่รู้ ของแม่นะครับโอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นร้านเรานะผมร้านนี้มีชื่อว่า G ไนท์ผมก็เออลืมบอกไปนะครับว่ารหัสนี้ไม่ใช่รหัสผมนะครับยืมน้องมาเล่นเนาะเออ ครับ ก็รหัสนี้ก็เล่นๆมามั่งแล้วแหละ แต่ว่าผมก็มารีวิวเนาะเออ โหร้านผมโคตรหรูอะดูดิลูกค้าโคตรฟูจะเวลสองแล้ว ยังไม่เวลสองสักที เดี๋ยวว่าก่อนที่เราจะไปเนี่ย เราขอไปร้าน Big Shop กันเลยนะครับ Big Shop ก็เป็นประมาณแบบว่าร้านสะดวกซื้อนะ ร้านเฟอร์นิเจอร์เอาง่ายเรียกห้างเฟอร์นิเจอร์เลยแล้วกัน มันมีอะไรน่าสนใจไหมนี่เฮ้ย เก้าแสนห้าหมื่นไอ้เหี้ยโต๊ะ อาร์ จี บี มึงเอาไปแดกร้านอาหารนี่นะกูจะรั่ว เฮ้ยมีพีระมิดด้วย โอ้โหสิบล้าน เฮ้ยอันนี้คือเอาไปทำอะไรเนี่ยไม่เข้าใจ เฮ้ยเท่ว่ะทุกคนโอ้โหแผนร้อยโลแผนร้อยโลบักกูหนีเลย เราต้องเอาแบบร้านที่มันแบบหรูๆหน่อย หินอ่อน สำเนียงสีทองสวยและหรูหรา โหสองอันนี้ก็เกือบพันแล้วนะมาขออันนึงเลยละกันขอชุดหนึ่ง โอ้ตังลดเป็นน้ำเลยขออนุญาตกลับบ้านเลยนะครับผม แม่งเอ้ยตังกูลดเป็นน้ำเลยว่ะ แต่ผมว่าโต๊ะนี้มันต้องเป็นโต๊ะ วี ไอ พี เท่านั้นแหละถึงจะกินได้ อ่าแบบนี้แล้วก็ โอ้โหแค่เฮียนี่โต๊ะเฮียนี่โต๊ะเดียวแม่งล่อไปเป็นพันน่ะ และลูกค้ากูแม่งก็เข้าโคตรน้อยอ่ะอ๋อพี่พี่พี่เข้าแล้วครับ ไอเดวิดไก่บ๊อบแม่งก็ไม่ทำงานเฮียเลยวันๆแม่งเอาแต่แดกอ่ะดูทรงแล้ว รับลูกค้าหน่อยดิวะไอ้ไดมอนด์ สลันสลัน เอเอโยโยโยเขาบอกว่าอะไรอะไรใครคือสลันกูไม่ได้ชื่อสลันอ๋อโทษครับพี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยยังกูยังกู เอ่อจากวันนั้น ฉันเนี่ยไม่ดูเธอไป ถ้าเธอไม่คิดอ๋อไม่ใช่นะครับ เอาพี่พี่นั่งโต๊ะ วี ไอ พี เลยเหรอแล้วหน้าตาพี่ยังแก่ไอ้เหี้ยเฮ้ยกูแก่กว่า อืมลูกค้าเราก็เข้าเรื่อยๆนะเนี่ย อ่านทั้งหมดเครื่องล้างจานกำเนิดอะไรวะ อ๋อเหมือนกับว่าเครื่องล้างจานเราน่าจะไม่พอนะเราต้องแบบต้องซื้อเครื่องล้างจานนะ ไม่ได้ว่ะเราจะทำเพื่อลูกค้านะครับเราจะต้องซื้อเครื่องล้างจาน เราต้องซื้อเครื่องล้างจานนะทุกคนเพื่อลูกค้าของเรา พันสองเออไม่เป็นไรพันสองเราก็ยอม เราทำได้เพื่อลูกค้าไอ้เชี่ยตังค์เราสองพันแล้วไม่ได้นะเราต้องประหยัดมันแล้วแหละ ไปไปไปเข้าก่อนเข้าก่อนร้านเราเอ้าไอ้เหี้ยกวนตีน มาแล้วลูกค้าเรามาแล้วนะ นี่นะเราจะใช้เป็นวางตรงไหนดี เพื่อที่เชฟมันจะได้สะดวกสบายนะ เอิ่ม ไว้ตรงนี้เลยละกัน พอโอเคไหม <laughs> โอเคแหละโอเคแหละโอเคโอเคแบบนี้เลยละกันกินต่อหน้าเลย อร่อยไหมครับอุ้ยสลันสลันกับยังกูอยู่ด้วยกัน
จากวันนั้น ฉันเหนื่อยและไม่ดูเธอไป จะเธอไม่คิดอะไรจะเก็บเอาไว้ จะเก็บเอาไว้
สุโอ้ยไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เออ เอาพี่คาบอยอุ้ยน้องสาวน้องสาวกินฟรีเลยไหมพี่ให้กินฟรีอ้าวเขาบอกอมยิ้มกริ่มโอ้โหอี
อีดอกนี่แม่งนั่งโต๊ะ วี ไอ พี นะไอ้เหี้ย
ฮะ ไอ้เหี้ยโอ้โหลูกค้าผมแม่งเข้าเรื่อยๆว่าเอาไดมอนด์ไดมอนด์เข้ามาไดมอนด์ โอเคไดมอนด์เข้ามาแล้วไดมอนด์เข้ามาแล้ว โอ้โหไดมอนด์นั่งกับยังกูอีกแล้วเหรออ๋อไม่ใช่คนที่แล้วคือสลันเออ ไอเดวิดไอบ๊อบเสิร์ฟเร็วๆดิไอเหี้ย อุ้ยมีตังค์ด้วยแหละเก็บเลยเก็บเลยเก็บเลยเนี่ยไอ้เหี้ยกูซื้อมาให้มึงก็ไม่ใช้กันเนาะไอ้คุยเหอะ ไอ้เหี้ยไปใช้ได้มีเหี้ยอะไรไอ้เล็กๆเนี่ยกูไม่เข้าใจตังค์ก็ตังค์กู คุณลูกค้าครับเข้ามาเลยครับคุณลูกค้า คุณลูกค้าต้องการกินอะไรไหมครับ เฮ้ย ไอ้นี่มัน พี่แป้งสีบิงอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ เหี้ยกูดูว่าพี่แป้งสีบิงไอ้ซับ เอาแล้วพี่ไม่สั่งข้าวเหรอพี่ พี่สาว พี่สาว
กูกำลังสั่งข้าวอยู่ไอ้เหี้ยเด็กเสิร์ฟมึงมาส่งช้าเอง
โอ้ยขอโทษครับพี่ขอโทษครับ ไอ้เหี้ยเชฟไอ้สัตว์อยู่ทั้งสองคนไอ้เหี้ยทำเป็นเต่าไอ้เหี้ยกูต้องเสิร์ฟเองแล้วมึงหนีดูทรง แล้วเมื่อไหร่พี่สาวจะได้กินล่ะครับ
ก็กูบอกอยู่ว่าลูกน้องมึงเสิร์ฟช้าโอเคฉันขอกลับคำพูดด่วนเลย
<laughs> อ๋อพี่กินเบอร์เกอร์เหรอครับพี่สาวกินฟรีนะครับแดกไหมครับ
ฟูบมั่วอีไอ้เหี้ยสกปรกไอ้สัตว์
<laughs> พี่โดนด่าตะกปรกอ่ะ
แล้วสรุปพี่สาวชอบผมไหมครับ อีเหี้ยตกปรกช่วยออกไป
แค่ไหนฉันก็จะฝืนแกล้งทำว่าไม่เป็นไร บอกใจ
เฮีย แม่งโคตรบูลลี่ ลุงลุงเชื่อผมด้วยลุง ลุงผมโดนด่าในกระปก กูไม่ยอม
เฮีย